ค่ะ JK โนแนะนำบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ อยู่ซอยหนึ่งทับสิบค่ะ หมู่บ้านนพเก้าตะเคียนคู่ถนนรักศักดิ์ชมูล ท่าช้างนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ สองห้องโถง สี่ห้องนอน หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของ สามห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ถึง สามสี่ คันเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ แถมแอร์ให้ สาม ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ built-in ในบ้าน แท็งน้ำ สองพัน ลิตร พร้อมกับปั๊มน้ำนะคะ มีจานดาวเทียมให้ด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดศิริการ ตลาดพึ่งจิต เคหะหนึ่ง โรงเรียนเซเว่นนะคะ หลังนี้นะคะ ราคา สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ติดต่อเจรจานัดหมายกระชมพื้นที่จริงกันก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ